สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการปักหมุดสู่ขอบฟ้า World Culture Variety ครับผมดร.ประสิทธิ์บุตรศรีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการปักหมุดสู่ขอบฟ้าขอนำท่านผู้ชมมาปักหมุดณ สถานตากอากาศบางปูขณะนี้ผมอยู่ที่บริเวณสะพานบางปู ซึ่งเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างฝั่ง ชายทะเล นะครับที่มีต้นโกงกางหรือว่า ต้นไม้ชายขอบทะเลนะฮะไปที่ภัตตาคารร้านอาหาร ที่เป็นร้านอาหารอยู่ในทะเลนะครับ และวันนี้ครับ ได้นำท่านผู้ชมมาชมความสวยงาม ความงดงามความน่าประทับใจความตื่นตาตื่นใจ กับฝูงนกนางนวล ที่มีมากมายมหาศาล นับหลายพันตัวครับ เห็นบอกว่า เท่าที่เขาจดสถิติเอาไว้เนี่ย ก็มีประมาณ 5,000 ตัวขึ้นไป คำถามก็คือว่านกดังกล่าวนี้มาจากไหนอย่างไร ได้รับคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญ ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ว่า เขาก็จะอพยพมาจากแดนไกลครับนู่นแหละมาจากแถวไซบีเรีย มาเป็นนับหลายพันไมล์เพื่อมา อาศัยหนีความเย็นจากทางไซบีเรียมาหาความอบอุ่นที่ประเทศไทยของเรา คำถามก็คือว่าฝูงนกเหล่านี้ มากันในช่วงเดือนไหน ก็ได้รับคำอธิบายว่าฝูงนกเหล่านี้เขาก็จะมาประมาณเดือนตุลาคม แล้วก็อยู่ต่อเนื่องกันไป ยาวนานพอสมควรไปจนถึงเดือนเมษายนของทุกปีครับ ตอนนี้ ขณะนี้ปรากฏว่าน้ำทะเลลง น้ำก็ลงนะก็เลยเห็นนกนางนวลนะเขาอยู่ นู่นแหละครับ อยู่ตามชายเลนข้างล่าง แล้วผมก็ให้อาหาร แต่สิ่งที่นกนางนวลเขาชอบที่สุดครับท่านผู้ชมครับเนี่ย เนี่ย โอ้โห นี่แหละครับที่เขาชอบก็คือนี่ เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชม นี่ หนังหมู เนี่ยน้ำมันหมูหนังหมูเนี่ย เขาชอบมากๆเลยนะฮะเนี่ยถ้าเรา เอาอาหารพิเศษเหล่านี้ให้เขาเนี่ยเขาจะชอบมากๆนะฮะเดี๋ยวผมจะลองโน่น เห็นความงดงามนะของ นกนางนวล ที่บินว่อนอยู่เหนือหัวผมนี่แหละนะนี่ โอ้โหมากันเยอะแยะเลยฮะท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่น่าตื่นตาตื่นใจ กับธรรมชาติของนกนางนวล ที่สะพานบางปู สถานตากอากาศชายทะเลของจังหวัดสมุทรปราการครับ Hello, welcome to a special program World Culture Variety. I'm Dr. Prasit Busi. Today I'm very pleased to present you a beautiful scenes of Bangpu Recreation Center located in Samut Prakan Province nearby Bangkok, Thailand. This is very famous recreation center in Thailand. So you can have a look, lots of seagulls. Seagulls, many, many seagulls get together here every year. Those fly away from Siberia, Russia country, and also to settle down here for some times. Starting from October until April in every year. So that if you are interested to have a look, beautiful, interesting seagulls, you can come to see and enjoy feeding seagull here. Bangpu Recreation Center, Samut Prakan Province, nearby Bangkok, Thailand. Very, very happy, very, very nice scenes, very, very interesting scenes by nature here. Bangpu Recreation Center. I would like to invite all of you who are watching special program right now, not only in Thailand but also around the world. If you have a good chance to visit Thailand, don't forget, don't miss to visit Bangpu Recreation Center here, Samut Prakan Province. And also you can have a look, you can enjoy feeding seagull. Right now, I am also to feed seagull. Many, many, they are flying in the air and crash Crash very crash the food by myself. เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศสดๆจากสถานตากอากาศบางปูจังหวัดสมุทรปราการซึ่งวันนี้นำท่านผู้ชมมาชมความงดงามของฝูงนกนางนวล ที่บินมาจากแดนไกลไซบีเรียประเทศรัสเซียครับมาพักผ่อนหย่อนใจหย่อนกายในช่วง ฤดูหนาวฤดูเข้าสู่ฤดูร้อนที่ประเทศไทยตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนเมษายนของทุกปีครับขอให้ทุกท่านมีโอกาสมาชมความงดงามทางธรรมชาติของฝูงนกนางนวลที่สถานตากอากาศบางปูจังหวัดสมุทรปราการครับขอเชิญครับนี่ครับโอ้โหเนี่ยน่ารักจังเลยครับ สวัสดีครับ